ทีนี้นะครับก็จะไปสู่ใบงานต่อไปก็เปิด Open File ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับที่ แบบฝึกหัดนะครับ My 3D Modeling นะครับ เปิดใบงานที่ชื่อว่า Shaft นะครับ ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้เขียนโปรไฟล์ไว้แล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะมา revolve เขานะครับ ก็ตรงนี้ได้ทำการ region ไว้แล้วนะฮะ สังเกตว่ายังขาดอยู่เส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเช็คดูในการที่เป็นเปลี่ยนเป็นตัว เฉดนะครับ โอเค แปลว่าใช้งานได้นะครับ จากนั้นให้ orbit ครับ หรือใช้เป็น view อย่างนี้ก็ได้นะครับ SW isometric นะครับ จากนั้นนะครับที่หน้าต่าง solid เลือกคำสั่งนะครับไปที่ solid นะครับ เลือก revolve คลิกครับ จากนั้นคลิกขวา enter นะครับ ทีนี้วิธีการ revolve เนี่ยก็คือจะคลิกที่ตำแหน่งตรงนี้หมุนรอบแกนนี้นะครับ แล้วก็มาที่แกนนี้ สังเกตนะครับ พอเราหมุนเนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่ากี่องศาโดยการให้ค่าองศาเข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้เป็น 360 โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Cylinder นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำ pattern ในการ array นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นคลิกที่ตรงนี้ครับ สังเกตว่ามันจะ ไม่ใช่ มันจะขึ้นไปด้านบนนี้ซึ่งผมไม่ต้องการนะครับต้องการไปทางด้านข้างนะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือ UCS ครับ ให้พิมพ์ UCS นะครับ ซึ่งตรงนี้ย่อมาจาก User Coordinate System นะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ ทีนี้ให้กดปุ่ม F8 นะครับเพื่อล็อกแกนไว้นะครับ คำสั่ง Ortho นะครับ จากนั้นคลิกนะครับ ทีนี้กำหนดด้านแรกก่อนนะครับ ด้านที่จะวาดแนวแกน x นะครับ ให้มาด้านขวามือ คลิกซ้าย แนวแกน y นะครับ เอาขึ้นไปด้านบน คลิกซ้ายนะครับ ส่วนแกน z ตรงนี้จะเป็นแกนหมุนนะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง cylinder อีกครั้ง แล้วมาที่ quadrant นะครับ snap ตรงนี้ โอเค ทีนี้กำหนดค่า r นะครับ ตรงนี้เอาเท่ากับ10 นะครับ จากนั้นนะครับ extrude ออกไปยาวไปแนวนี้ ให้อยู่ที่ quadrant ของตัววงกลมตรงนี้นะครับ จากนั้นต่อไปนะครับใช้คำสั่ง fillet เลือก radius นะครับ พิมพ์ 5 นะครับ จากนั้นคลิกที่เส้น edge ของวงกลม แล้วก็คลิกที่เส้น edge อีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นคลิกขวา enter นะครับ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้คลิกครับ จากนั้นจะเปลี่ยนสีของเขานะครับ คลิกขวาเลือก property เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปใช้คำสั่ง array ครับ พิมพ์ ar enter นะครับ จากนั้นคลิกที่วัตถุนี้นะครับ จากนั้น enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกเป็นแบบ polar จากนั้นมาเลือกที่ตัว center นะครับ ของวงกลมตัวไหนก็ได้นะครับ คลิก แล้วเขาจะเกิดแนว center ขึ้นแบบนี้ จากนั้นปรับนะครับเป็นจำนวน 12 ตัวนะครับ แบบนี้ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ต่อไปเราจะไปทำการเซาะร่องนะครับ วัตถุนี้โดยใช้ตัวที่วัตถุที่เรา array นั้นเป็นตัวตัดนะครับ วิธีการนะครับ ตรงนี้ต้อง explode ออกก่อนนะครับ ให้คลิกที่ตัววัตถุ array นี้กด X Enter นะครับ ทีนี้วัตถุจะแยกเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ จากนั้นเปลี่ยน view นะครับ เป็น left view ทีนี้ให้พิมพ์ su นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวย่อของตัว subtract นะครับ ซึ่ง subtract ก็อยู่ที่นี่นะครับ คลิกแบบนี้ก็ได้ จากนั้นนะครับ เลือกวัตถุแกะตัวหลักก่อน แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นคลิกนะครับ ที่วัตถุทีละตัว จากนั้นกดปุ่ม space bar ทีนี้ orbit มาดูครับ นี่คือผลลัพธ์ที่จะได้นะครับ ทีนี้มาลองใช้คำสั่ง chamfer นะครับ คลิกนะครับ ทีนี้คลิกที่เส้นนี้ครับกำหนด distance นะครับ เท่ากับ 5 แล้วก็ 5 นะครับ 2 ด้านนะครับ เขาจะรีวิวแบบนี้ จากนั้นเลือกนะครับ จากนั้น enter นะครับ แล้ว enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัว chamfer มาแบบนี้นะครับ แล้วทำซ้ำครับกับ chamfer ที่นี่ ลองคลิกนะครับ เขาจะจำค่าเดิมอยู่ แล้วก็ enter นะครับ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ด้านนี้ครับ chamfer นะครับ จะคลิกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ space bar อีกครั้งหนึ่งก็เรียกคำสั่งมาคืนก็ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็น fillet อีกครั้งหนึ่ง fillet นะครับ radius นะครับ ตรงนี้ 10 จากนั้นเลือกเส้นขอบอยู่ตรงนี้นะครับ space bar นะครับ สังเกตว่าผิวจะมนขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วมาทำซ้ำกับอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้ orbit มานะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับบทเรียนในส่วนของ shaft นะครับ ทีนี้ให้ save นะครับ คลิกครับ จากนั้น save as ที่ไฟล์เนี่ยนะครับ ให้ใส่หมายเลข 18 นะครับ ชื่อ shaft เป็นงานที่ 18 จากนั้นกดปุ่ม save